แล้วก็กรรไกรตัด
ครับ
อย่าให้ปล่อยยาวสั่นแม่มันสิกัดแล้วมันสิขาดตรงโคนเด้ ต้องตัดให้สั้นนิดนึง มัด มัดปุ๊บแล้วก็ตัด
ครับ
อย่าปล่อยให้มันยาวออกมาจั่งซี้ครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นท้องมันเนาะ
ครับ
ให้ยาวส่ำนี้ก็ได้ แล้วเราเอาเชือกมัดตรงนี้
ครับ
สมมุติมันยาวจั่งซี้เนาะ แม่กัดมันสิขาดตรงเนื้อไปเลย
อ๋อ แล้วเราก็เอา
แม่น
กรรไกรตัด
ครับ มันสิขาดตรงติดเนื้อไป บัดนี้มันสิใส่เบอร์ตุ่นครับ
พอเราตัดแล้วเฮ็ดจั่งใดต่อครับ
พี่ก็เอายาเบตาดีนกับยาม่วง กันให้แม่มันเลียนะครับ ยาม่วงก็แต้มดูๆ เอา
เอาแต้มตรงที่เราตัด
แม่น ตรงแผล ตรงสะดือ ตรงโคนเลยครับทา
ครับ
ทา ทา ทาวนครับ
เป็นแม่นก็สิหลุดเองสิบ่
ครับ ประมาณบางตัวก็ 7 มื้อ บางตัวก็ 3-4 มื้อก็มีเด้ ครับ หลุด บางตัวก็ 8-9 มื้อ
ปูฟางปูหยังนี่จำเป็นบ่ครับ
ปูฟางบ่
ได้ปูบ่พี่
ตอนคลอดนี่จะปูนะครับ ใส่ฟางจักก้อนหนึ่ง
ครับ
ปูไว้ครับ
เพิ่นปูเพื่อหยังครับ
ปู ฟาง ก็เพื่อที่ว่าให้ลูกมันตกหม่องนุ่มๆ จั่งซี้นะครับผม
ครับ
แม่น บางทีน้องมันก็บ่ถืกขี้ดินจั่งซี้นะครับ บางคนก็ว่าจั่งซั้น
ครับ
ครับ
กันไว้ก่อนเนาะ เซฟไว้ก่อนครับ
ครับ เฟียงจักก้อนสองก้อน เฮาก็ปูใหญ่ๆ ครับ บางทีก็เฟียงเช็ดโตมันแด่
เคยมีแบบดึง ได้ดึงซอยได้หยังบ่ครับ อยู่นี่
มีครับ มี ในกรณีดึงนี่แบบ
ครับ
ขาออกมาแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้หัวบ่ออก หัวเพิ่นบ่ออก
โอ้ หมายถึงเห็นแต่ขาสองขา
แม่น ขาออกมาจั่งซี้แล้ว บัดนี้เฮาดึง บัดนี้มือเฮาเนี่ย เฮาล้วงเข้าไปในเพิ่นนิดนึงนะ เฮาต้องล้างมือดี
ครับ
ล้วงเพื่อ ล้วงจิ้มเพิ่นเข้าไป เพื่อที่จะให้หัวเพิ่นออกมา ครับ โค้งขึ้นนิดนึง
ครับ
ครับ ดันหัวไปแล้วดึงนิดนึง อ๋อ พอดึงหัวมาปุ๊บ โล่งเลย สบายเลยครับ เพราะว่า
หัวขาวแล้วก็
แม่น
ง่ายเลยครับ
ครับ มันหายใจได้แล้ว
ครับ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือวิธีนะครับ
ครับ กับบางเคสออกขาเดียว ออกปิดหาขางอเนี่ย
ออกขาเดียว เฮ็ดแล้วเฮาซอยไงพี่
พี่มีบทเรียนตัวหนึ่งก็คือ เอิ้นหมอเด้ครับ นี่สำคัญต้องมีหมอที่เก่งอีหลีนะ
ครับ
ครับ
ต้องมีหมอเนาะ
ต้องมีหมอที่เก่งอีหลี เพิ่นสามารถเอามือเข้าไปสองมือเนาะ
ครับ
แล้วมันจะมีช่องว่างนิดนึง หมอเพิ่นจะหาวิธีให้
บิดเข้ามา
บิดขาครับ
อ๋อ
บางทีมันเจอก่อนนี่สิออกขาหนึ่ง บัดนี้ขานี้มันเหยียดบ่ได้ครับ
มันพับเข้าไป
มันพับจังซี่นะ เห็นไหมครับบ่
ครับ
บัดนี้หมอเลยเอาขานี้ดันเข้ามา
อ๋อ พับไป
พับคือกันเพื่อหาจังหวะที่ออกมาจังซี่
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าต้องเป็นหมอเก่งอีหลี
เก่งอีหลีครับ ต้องเป็นหมอเก่งที่มีความชำนาญเรื่องนี้
แล้วกรณีจากประสบการณ์พี่พงษ์นี่ ควายลูกแรกครับ หมายถึงว่ามันสิคลอดนี่ลูกแรก เฮาเตรียมจั่งใดแหน่ก่อนคลอดครับ ก่อนหยังนี่
ก่อนคลอดนี่
ต้องงดอาหารบ่ หรือต้อง
โอ้ บ่เด้
แม่นบ่ครับ
บางคนก็ว่าถ้า ถ้าใกล้จะคลอด10 เดือนหรือ11นี่บางคนก็ว่างดอาหารซะสำหรับเรานี่เราให้กินปกติไหมครับ
ครับ ปกติเลย
ครับนอกจากว่ามื้อมันสิออกมันจะบ่กินเลยอันนี้คือส่งสัญญาณจะออกแล้ว
ครับ
ครับเราก็มี
บ่กินแม้กระทั่งหญ้า
แม่นมันจะบ่กินหญ้าเลยเดะ
ครับ
เราสังเกตเลยควายจะออกเนี่ยมันจะรน ครับมันจะบ่กินหญ้าบ่กินหัวอาหารแล้วก็จะรนจักหน่อยน้ำคร่ำก็ค่อย
ถ้ามีอาการแบบนี้นี่บ่กินหญ้าบ่กินหยัง
ๆเตรียมตัวไว้เลย
โดนปานใดครับ
บางตัวก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
แม่นชั่วโมงหนึ่งถึง2 ชั่วโมง
อืม
ครับ
บัดนี้ช่วงที่มันใกล้ออกเราก็เบิ่งสังเกต
ครับ
นมสังเกต
แม่น
บ่
จิ้ม
มีบ่อาหารบ่ต้องงดแม่นบ่ครับ
นมมันจะบวมแล้ว สำหรับพี่ก็บ่ได้ว่างดเดะครับหัวอาหาร
โอ้พี่ก็ให้ปกติ
ให้ปกติครับแต่ว่าอาจจะให้น้อยลงนิดหนึ่งก็ได้อืมครับ
ครับ
พี่แต่มันอ้วนหลายนี่มันสิออกง่ายบ่ ควายอ้วนแบบคักๆนี่ เคยบ่
หมายถึงเป็นอ่างเป็นหยังซี้ควายอ่าง
เออเป็นอ่าง
เป็นอ่างติเคยมีตัวหนึ่งของพี่ชาย แม่ดอกจันเนาะแบบ ผสมเก้าเจริญ ตัวนั้นออกยากใหญ่เกิน
โอ้ใหญ่เกิน
ครับใหญ่ ออกมาตายพี่เลยเป็นคนดึงออก
อ๋อ
หมายถึงลูกบ่ครับ
แม่นลูกออกมาเห็นกระบะปูนใหญ่ๆบ่
ครับ
ยาวเต็มอัดลาดเพิ่งเคยควายใหญ่ปานนี้ไหม
โอ้
อ๊อดใหญ่ยาวแบบใหญ่เต็ม
ใหญ่เต็มเลย
จน
อืม
อันนี้คือออกยากเนาะ
ดึง ครับออกยาก
แต่ว่าถ้าควายที่แบบว่าผ่านมีลูกมาแล้วสัก3-4ลูกมันก็สิง่ายอยู่เนาะ
ตาย ง่ายครับแม่น
ที่ว่าแม่ใหญ่
ครับ
แล้วถ่ายพยอกพยาธินี่เดะครับพี่
ถ่ายพยาธินี่ สำหรับพี่นี่ก่อนจะผสมเราต้องวางโปรแกรมก่อนเดะ
อืม
ครับเราต้องถ่ายพยาธิเม็ดเลือดถ่ายหยังก่อนเดะครับบำรุงมัน
ครับ
ครับ
ครับบัดนี้ จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งบางคนจะหลังคลอดบางคนก็ประมาณ10 เดือน
10 เดือน
ครับ
10 เดือนมาฉีดอีกก็ได้
ครับ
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 บ่มีปัญหาเนาะพี่
บ่มีปัญหาจริงๆนี่พี่ก็เห็นหลายคนทดลองเลยว่าฉีดควายท้อง2 เดือนกับ4 เดือนฉีดไอเวอร์เมกนี่ก็บ่แท้งเดะ
อ๋อ
ครับก็บ่แท้ง
มีผลต่อนมน้ำหยังมันบ่ครับ
ตอนใดครับ
หมายถึงถ้าเราฉีดแบบพวกถ่ายพยาธิพวก อิหยังเข้าไปนี่
บ่อยาก
ช่วง 2 3 4 เดือนนี่
ตอนท้องบ่
ครับ
แม่นครับ
ตอนท้องนี่
เทิงตอนท้องเทิงหลังท้องแล้วสมมุติเราถ่ายพยาธิเราอิหยังเขาจั่งซี้นะครับ
ถ้าเป็นยาถ่ายบ่มีปัญหานะครับสำหรับน้ำนมแต่ว่ามันสิมีอั่น
อ๋อ
ยาแก้อักเสบอยู่เดะถ้าควายให้นมลูก
ครับ
ครับ
ที่เป็นยาแก้อักเสบอิหยังนะอั่น โอ้จำชื่อบ่ได้ ถ้าฉีดตัวนี้มันจะมีผลกับน้ำนมครับ
ครับ
ถ้าเราฉีดยาแก้อักเสบ
แม่นยาแก้อักเสบมันมีชื่อหยังอ้ายคือลืมเนาะเดี๋ยว
อ๋อ
แล้วจากประสบการณ์พี่นี่
ครับ
ควาย ลูกแรก หมายถึงว่า ลูกแรกนั่นล่ะ
ครับ
มันคลอดยากทุกตัวบ่หรือว่าแล้วแต่ตัวหรือจั่งใดครับ
อันนี้ ถ้าเป็นลูกแรกผมอยากให้เฝ้าระวังอยู่เดะ เพราะว่าคือบางตัวมันออกใหม่มันเบ่ง
มันออกไหม
ครับ
บ่เป็น
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ จิ๋มเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับก็ต้องช่วยครับบางตัวก็ออกง่ายนะ ครับ
บางตัวก็ออกง่าย
ครับ บางตัวก็ออกง่าย บางตัวก็ต้องได้ซอยครับ ดึงขาเพิ่น เอาผ้าขาวม้ามัด แล้วก็เบิ่งจังหวะเพิ่นเบ่งพร้อมเด้ บ่แม่นว่าสิดึงอย่างเดียวเด้อครับ
อ๋อ ต้องเบิ่งจังหวะ
แม่น บ่แม่นว่าสิดึง
ถ้าเพิ่นสิเบ่งนี่เพิ่นสิอยู่ท่าใดครับ
เบ่ง เฮาเบิ่งจังหวะเพิ่นนำ มันจะอืด
เฮาสิรู้เองดอกแม่นบ่ครับ ถ้าเฮาเบิ่งตอนนั้น
บ่แม่นสิดึงซุ่มสี่ซุ่มห้า ดึง ดึงสองคน
เสี่ยงเนาะ
โอ้ เสี่ยงครับ อันตรายมาก เพราะว่าเคยมีเคส
แล้วการดึง เฮาใช้มือเปล่าบ่ หรือว่า เพราะว่าบางคนผมก็เห็นเพิ่นเอาผ้าไปมัดขาแล้วก็ดึง หรือว่าจั่งใดครับ
ส่วนมากพี่จั่งใดครับ
บางทีพี่ก็เอาผ้าขาวม้า
ครับ
ครับ ใส่ผ้าขาวม้านะครับ หรือว่าแขนเสื้อแขนยาวผ้านุ่มๆ เฮานี่ล่ะ
ครับ
ครับผม เพราะว่าบางทีเฮาดึงมันลื่นเนาะ
มันลื่น
ครับ
มันมีน้ำ
มันมีน้ำ
น้ำคำเขามันลื่นทีนะ ตัวใดดึงนะ ตัวใดดึงง่ายเฮาก็เอาใส่มือก็ได้
ครับ
ครับผม
อ๋อ นี่วิธีเนาะ
ลูกแรก หลังจากคลอดแล้วครับ บางคนถ่ายพยาธิลูก หมายถึงว่ากรอกปาก
โอ้ จะฟ้าวครับ ถ้ากรอกยาถ่ายนี่ อยากให้จักอาทิตย์ก่อนเด้อครับผม
หมายถึงลูกเขา
ครับ ลูกเขา บางคนก็ว่าเดือนหนึ่ง สำหรับผม ผมก็เบิ่งอาการตัวแม่พร้อมเด้ เบิ่งอาการของลูก พอลูกทรงจ่อยแล้วออกมาเห็นโครงเนี่ย บางทีก็ 4 มื้อ 5 มื้อก็ใส่จัก 3 ซีซีเด้
อ๋อ
อะเพนเทลนะครับ
อะเบนเทล
อะเบนเทล
ให้ลูก
แม่น กรอกเข้าปากลูกครับผม ที่บางตัว
ดูแลต่อเนื่องบ่ครับนี่ หมายถึงว่าสมมุติผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเฮากรอกแล้วก็
อีกอาทิตย์หนึ่งใส่อีกเด้
อีกอาทิตย์หนึ่งใส่อีก
แม่น
ปริมาณส่ำเก่า
3 ซีซีครับผม ครับ
โอ้
ยาถ่ายนี่ โอ้ สำคัญเลยครับ
จักเทื่อครับ หมายถึงว่า หลังจากอาทิตย์ไปแล้ว แล้วก็อีกจักเทื่อค่อยสิมา
ถ้าได้ผมจะเฮ็ดแบบนี้ฮอดระยะเดือนหนึ่งเด้ อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งฮอดเดือนหนึ่ง
ครับ
พอที่นี่ผมจะเว้นมาอีก 2 เดือนเด้
ค่อยสิมา
ครับ อีก ผมจะมากรอกอีก
ครับ
แล้วค่อยมาฉีดได้ครับ ถ้าได้จัก 2 เดือน
2 เดือนขึ้นบ่ครับฉีดได้บ่
ฉีดได้ ครับ ฉีดไอเวอร์เมก
ครับ
2 ซีซี 3 ซีซีอะไรครับผม อ๋อ กับตามโดยลาดหลังนะ สำคัญเหมือนกัน
ลาดหลัง
ลาดหลัง
ผมจะเฮ็ดสามอย่างก็คือมีกรอกอะเพนเทล
ครับ
ถ้าควายน้อยได้ 2 เดือนก็ฉีดไอเวอร์เมก
ไอเวอร์เมก
ครับ แล้วก็ฉีดลาดหลัง
อ๋อ ลาดหลัง
ครับผม
3 ซีซีเนาะครับ
ครับ อันนี้หรือว่าผู้ใดมีสูตรใดก็ค่อยมาแชร์กันในคอมเมนต์หยังก็ได้
ไอเวอร์แม็ก ไอเวอร์แม็กจั่งใดครับ
ยาบำรุงยังบ่ฉีดครับ ครับ
ไอเวอร์แม็กนี่เข้าผิวหนังบ่ครับ
ใต้ผิวหนังนะครับ ต้องดึงหนัง
ต้องดึงหนังขึ้น
ครับ ดึง เฉียงนิดนึง ครับ อย่าไปฝืนนะครับ ถ้าแทงบ่เข้า หรือว่าควายใหญ่หรือควายน้อย ถ้าเขาเสียบ มันดันเร่งบ่ออกนะ อย่าฝืนนะครับ ต้องถอดเสียบใหม่
เสียบใหม่
ครับ แต่ถ้ามันสิบวม
ครับ ให้บวมเนาะ
บวมครับ
ครับ มันจะเสียควาย
เสียควาย เสียควายครับ เพราะว่าผมเคยมีบทเรียนกันเนี่ยครับ ผมไปผ่าตรงนี้
ส่วนมากพี่ก็เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
เรื่องพวกนี้เนาะ
ครับ บทเรียนผมคือเจ้ากันเทพนะ คู่เลยเทพ
กันเทพเลย
ไปผ่า